สัมผัสสยอง สวัสดีแฟนๆชาวสัมผัสสยองทุกคนครับ สวัสดีครับผมเชษฐ์ครับ เรื่องนี้ผมขอเล่าจากประสบการณ์ตรงของผมเองครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องน่ากลัวแต่มันฝังอยู่ในใจผม และยังตามหลอกหลอนผมอยู่จนถึงทุกวันนี้ มันเริ่มเมื่อปีพ.ศ. 2525 ตอนนั้นผมเพิ่งเรียนจบจากกรุงเทพทำงานอยู่บริษัทส่งออกเล็กๆยังเป็นวัยรุ่นไฟแรงที่ไม่ได้คลุกคลีเรื่องไสยศาสตร์หรือภูตผีปีศาจอะไรทั้งนั้น วันหนึ่งแม่ผมล้มป่วยลงกระทันหัน ไม่มีอาการอะไรชัดเจนแค่ซูบผอมอ่อนแรงกินอะไรแทบไม่ได้จนผอมเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ไปหาหมอก็ตรวจไม่เจอโรคไปโรงพยาบาลไหนก็ได้แต่ยาลดไข้กลับมา แต่อาการก็ยังทรงอยู่ แม่ผมเคยเป็นคนร่าเริงขยันขันแข็ง แต่ตอนนั้นนั่งเฉยยังเหนื่อยหายใจฟืดฟาด ผมพาไปรักษาหลายแห่งทั้งหมอแผนปัจจุบันหมอพื้นบ้านหมอดูหมอจีน ที่ไหนใครว่าดีผมพาไปหมดทุกทางจนเงินเก็บแทบไม่เหลือ วันหนึ่งป้าอรุณญาติห่างๆทางฝั่งแม่โทรมาจากบ้านเกิดที่จังหวัดสกลนคร บอกผมว่า ไอ้เชษแม่เองเป็นแบบนี้เพราะโดนของ พาบัวผันกลับมาบ้านเถอะ ที่นี่มีคนรักษาได้ ตอนนั้นบอกตามตรงมันหมดหนทางถึงใจผมจะไม่อยากเชื่อ แต่พอหันไปมองแม่ที่นอนหายใจรวยรินก็ไม่มีทางเลือกอื่น ผมลางานแล้วพาแม่กลับบ้านเกิดทันที บ้านเกิดแม่อยู่ติดป่าในอำเภอเล็กๆคนแถวนั้นยังเชื่อเรื่องผีป่าผีบ้านผีเรือนและคาถาอาคมอยู่มาก บางคืนยังได้ยินเสียงกลองสะบัดชัยเสียงคนเข้าทรง บางหมู่บ้านมีคนเป็นนางเทียม ซึ่งในภาษาชาวบ้านหมายถึงหญิงคนหนึ่งที่เป็นร่างทรงให้ผีป่าหรือวิญญาณดั้งเดิมของบรรพบุรุษ บางคนก็ว่าผีพรายผีคนตายโหง หรือแม้แต่ผีแม่มดผีปอบที่อยู่ในคราบคน ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องเล่าจนได้เจอกับนางเทียมเป็นคำที่เขาไว้ใช้เรียกกัน ส่วนชื่อจริงๆของเขาผมก็ไม่รู้ ป้าอรุณพาเราเข้าไปในกระท่อมกลางป่าไกลจากหมู่บ้านเป็นวันๆใจก็กลัวแม่จะเดินไม่ไหวทรุดหนักกว่าเดิม แต่อีกใจก็อยากให้แม่หาย พอไปถึงป้าบอกว่าการทำพิธีต้องอยู่ตามลำพัง ป้าเลยจำเป็นต้องกลับ แต่ก่อนกลับป้ากำชับว่า ห้ามออกจากที่นี้จนกว่าแม่ครูจะอนุญาต ผมมองไปกระท่อมหลังนั้นเล็กมาก สร้างด้วยไม้ไผ่เก่าๆ พื้นดินดิบไม่มีไฟฟ้า ขนาดกลางวันยังมืดครึ้มเหมือนพลบค่ำ กลิ่นคาวเหม็นคละคลุ้งไปทั่ว จนผมต้องเอาหลังมือปิดจมูก ข้างในนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่ง ไม่ได้แก่เท่าที่ผมจินตนาการไว้ ผิวดำแดงหน้าตอบยาวผมหยิกสั้น สวมผ้าซิ่นหมอฮอมสีหน้าไม่มีอารมณ์อะไรเลย ตอนผมเข้าไปเธอแค่มองผมแวบเดียวแล้วพูดขึ้นว่า กลับมาสักทีนะแม่ของเอ็ง ผมขนลุกวาบไปทั้งตัวไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน เธอพูดเหมือนรู้จักแม่ผมมาแต่ชาติไหน แม่ผมตอนแรกนั่งเฉยๆแต่พอเจอหญิงคนนั้นอยู่ๆก็ร้องไห้โฮก้มลงกราบ ผมตกใจมากพยายามจะดึงแม่ออกแต่แม่ไม่ยอมไปไหน ลูกกลับมาแล้วลูกขอโทษ ลูกยอมแล้วลูกขอโทษ นางเทียมหรือคนทรงเริ่มทำพิธี ในนั้นไม่มีแท่นบูชาอะไร มีแต่ของที่ใช้ทำพิธีใส่กะลาไว้ ที่ผมดูออกน่าจะมีเลือดขี้เถ้าผ้าซิ่นและเชือกอะไรสักอย่าง เหมือนทุกอย่างเตรียมรอแม่ผมอยู่แล้ว จากนั้นนางเทียมเริ่มจุดธูป3 ดอก ใช้ไม้ฟาดพื้นพึมพำภาษาแปลกๆเอหิพ่อครูเอ๋ยเอหิ จงมารับข้าหน่อยเสือป่าผู้ลือ ข้าขอนำของมาแลก เลือดหนึ่งตับหนึ่งวิญญาณหนึ่ง แล้วหยิบใบไม้บางชนิดขึ้นมาขยี้ดม บอกว่าผีเจ้ากำลังโกรธ แม่ผมทำผิดสัญญาสัญญาอะไรผมก็ไม่รู้ รู้แต่ว่าแม่เริ่มร้องไห้รุนแรงเหมือนควบคุมตัวเองไม่ได้ พูดแต่ว่า ขอโทษขอโทษ ขอโทษ ลูกขอโทษ นางเทียมหยิบใบไม้ข้างตัวจุ่มลงในน้ำสีเขียวเข้ม มีกลิ่นเหม็นสาบคล้ายสนิมเลือดผสมกลิ่นสมุนไพรตบเบาๆที่หน้าผากของแม่ แล้วเริ่มสวดมนต์เป็นภาษาถิ่นอีสานบนภาษาแปลกๆที่ผมไม่เคยได้ยิน เสียงทุ้มต่ำลึกเหมือนก้องมาจากที่ไหนสักที่ไกลๆจากนั้นเธอก็ใช้ปิ่นปักผมหักปลายแหลมจิ้มที่นิ้วกลางตัวเองจนเลือดหยดลงขันเงิน ก่อนจะหยดเลือดนั้นลงในน้ำยาแล้วหยิบขึ้นมาป้ายปากแม่ เลือดของครูบาแห่งป่า ให้ยอมรับคอยเป็นนายใหม่ แม่ผมตัวสั่นจนผมแทบจับไม่อยู่ ตาเหลือกขาวกรีดร้องอย่างกับถูกเผาทั้งเป็น ก่อนจะสงบลงเหมือนหมดแรง จากนั้นนางเทียมก็เริ่มฟ้อนช้าๆเหมือนการร่ายรำ ไม่มีดนตรีไม่มีเสียงขลุ่ย มีแค่ฝีเท้าแห้งๆและเสียงสวดเป็นจังหวะ รอบตัวเราตอนนั้นเย็นเฉียบถึงจะไม่มีลม ทุกสิ่งเงียบลงอย่างผิดธรรมชาติ แม้แต่จิ้งหรีดก็หยุดร้องเหลือเพียงเสียงไฟเทียนกระพือ ผมนั่งนิ่งแทบไม่กล้าขยับ จนกระทั่งพิธีจบเธอให้ผมรับยาสมุนไพรที่ผสมเลือดตนเอง น้ำตาไฟและเศษเปลือกไม้อะไรบางอย่างที่เคี้ยวแล้วรู้สึกซ่าเหมือนลิ้นชา บอกว่าเอาไปให้แม่กินวันละ3 เวลา แม่ผมดูดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อใน2 วัน เดินได้กินข้าวได้น้ำเสียงกลับมาปกติ ผมดีใจมากคิดว่าเจอทางรอดแล้วหลังจากที่ตอนแรกอะไรทุกอย่างดูแปลกไปหมด แต่ คืนที่3ผมนอนไม่หลับเลย ได้ยินเสียงเหมือนใครเคาะพื้นกระท่อมเบาๆตลอดเวลา ตอนแรกนึกว่าแม่เดินไปมา แต่พอลุกขึ้นมาเปิดไฟฉายดูก็ไม่เจอใคร แต่เสียงก็ยังดังต่อเนื่อง กระท่อมนั้นมีห้องเดียวกับผ้าม่านกัน ผมค่อยๆเดินไปมองตรงที่นางเทียมนอน ไม่เห็นเธออยู่บนเบาะเลย แต่เห็นร่างหนึ่งกำลังก้มหน้าเลียอะไรบางอย่างบนพื้นเสียงดัง สูด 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 แจ๊บแจ๊บ ผมฉายไฟไปเห็นเต็มตา เธอกำลังกินของสดๆที่เหมือนเครื่องในสัตว์ หยิบมาเคี้ยวหยิบมาอมแล้วกลืนลงคอเหมือนหิวกระหายสุดขีด ตอนนั้นผมผงาดถอยหลังชนกับเสาไม้ลั่นเอียดจนนางเทียมหันมามอง แววตานั้นไม่ใช่คนแล้วครับขนาดอยู่ในความมืดผมยังรู้สึกถึงสายตานั้น เธอไม่พูดอะไรเดินกึ่งย่องมาหาผมเงียบๆแล้วกระซิบว่า อย่าบอกใคร ไม่งั้นแม่เองจะไม่รอด ผมยืนช็อกไม่กล้าแม้แต่จะหายใจ มองไปทางไหนก็มีแต่ความมืด จะออกไปตอนนี้ก็ไม่กล้าพอ วันรุ่งขึ้นผมเตรียมจะพาแม่กลับบ้าน แต่อยู่ๆแม่ก็บอกว่า แม่จะอยู่ต่อแม่อยากอยู่ต่อ เขาฟังประโยคนั้นใจผมเหมือนหล่นวูบไปที่พื้น แม่อยู่ไม่ได้หรอกแม่หายแล้วเรากลับกันเถอะนะ ตอนนั้นผมคิดว่าเป็นตายร้ายดียังไงผมก็ต้องเอาแม่ผมกลับ แต่แม่ผมหัวเราะเบาๆแล้วพูดประโยคที่ทำให้ผมลืมไม่ลง แม่เป็นของเขาแล้วลูก แม่สัญญาไว้กับผีป่า ถ้ารักษาได้จะยอมเป็นบริวาร ผมเหมือนโดนฟ้าผ่านั่งนิ่งอยู่นาน ก่อนจะคว้าแขนแม่แล้วลากออกจากกระท่อม แต่ทันใดนั้นเองแม่ผมก็ร้องโหยหวนราวกับถูกแทงทั้งเป็น เธอล้มลงชักกระตุกตาเหลือกพูดเสียงแปลกๆออกมาว่า เอ็งจะพามันไปไหน นี่ข้าอุตส่าห์ให้โอกาสกลับมา จะทรยศข้าอีกหรือ นั่นไม่ใช่เสียงแม่ผมเลย และตอนนั้นผมไม่เจอนางเทียมแล้ว ผมอุ้มแม่วิ่งออกจากป่าทั้งที่ขาอ่อน แสงอาทิตย์แทบไม่ช่วยอะไรเลย ได้ยินเสียงฝีเท้าตามหลังมา เสียงหัวเราะและเสียงแหบแห้งกระซิบข้างหูว่า ให้ข้ากินเถอะ เอาแม่อิงคืนมา ขอข้ากินเถอะ พอถึงหมู่บ้านผมก็พาแม่ไปหาป้าอรุณ แต่แกกลับทำท่าทางแปลกๆ เอ็งออกมาได้ยังไง เขาให้เอ็งออกมาเหรอ รีบพาแม่เอ็งกลับเข้าไปเลยนะ ตอนนั้นผมรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ที่พึ่งของผมแล้ว ผมไม่รู้จักใครที่นี่แต่เหมือนจะมีคนรู้จักแม่ผมอยู่บ้าง แกเป็นหญิงแก่ดูท่าทางใจดี พอเห็นอาการแม่ผมแกก็รีบพาไปที่วัด พระที่วัดรู้ทันทีว่าแม่ผมโดนของหนักมา หลวงตาบอกผมว่า ผีป่าที่ว่ามันไม่ใช่แค่ผี มันคือวิญญาณปอบเก่าแก่ในคราบคนทรง มันต้องหาเครื่องในกินต่อเนื่องถึงจะอยู่ได้ และผูกพันวิญญาณกับแม่เองมานานแล้วตั้งแต่แม่เองยังสาว ผมนึกย้อนกลับไปตอนเด็กๆแม่เคยเล่าว่า ตอนสาวๆเคยเข้าป่าไปอยู่กับคนทรงพักหนึ่งเพราะป่วยหนักแล้วก็หาย ผมไม่เคยเชื่อจนวันนี้ คืนที่ผมพาแม่มาวัด หลวงตาสั่งให้ลูกศิษย์กั้นพื้นที่รอบศาลาวัดด้วยเชือกสายสิญจน์ มีเทียนปักสี่ทิศ ใต้เทียนฝังหมากเมาแห้งเปลือกพญาไฟและกระดูกสัตว์ป่าอาถรรพ์ แม่ผมนอนบนผ้าขาวกลางศาลา รอบตัวมียันเขียนด้วยหมึกสีดำปนเลือดไก่ เสียงพระสวดบทไล่ผีผสมภาษาบาลีกับภาษาอีสาน นะมะพัทธะลาละลาลาป่าไผ่ล้อมขวัญอย่าลง เงาอย่าทับ หลวงตาหยิบหุ่นดินปั้นขึ้นมาหุ่นหนึ่ง สลักชื่อแม่ผมไว้ใต้ฐานแล้ววางไว้บนกะโหลกสัตว์ เสียงสวดแรงขึ้นพร้อมจังหวะตีกลองที่ดังกึกก้องเหมือนเรียกบางอย่างมาจากอีกโลก แล้วตอนนั้นลมแรงก็พัดเข้ามาแม้ประตูปิดอยู่ เทียนดับหมดในคราวเดียว แม่นอนนิ่งก่อนจะกรีดร้องเสียงต่ำสะท้อนในลำคอ เสียงนั้นไม่ใช่แม่ผม ข้าไม่ได้ต้องการแค่แม่มัน เอ็งจะต้องมาแทน พระชราอีกรูปคว้าแส้เคี่ยนกลางอากาศ เสียงฟาดดังปักเหมือนฟาดถูกบางสิ่งที่มองไม่เห็น แม่ผมกระตุกทั้งตัวร่างสะบัดเหมือนพายุแล้วแน่นิ่งไปในที่สุด หลวงตารีบเอาหุ่นดินไปฝังใต้ต้นยางนา100 ปี พร้อมตอกตะปู7 ดอกลงกลางกระหม่อมหุ่นเพื่อตรึงวิญญาณ ผีป่ามันไม่ไปไหนหรอกโยมแต่เราผูกมันไว้อีกที ให้อยู่ใต้โลกไม่ได้ขึ้นมา สุดท้ายหลวงตาทำพิธีตัดวิญญาณ เชิญครูบาอาจารย์มารวม แล้วใช้ศพของสัตว์แทนตัวแม่เพื่อหลอกล่อให้ผีตัวนั้นมาเข้าสิง จากนั้นก็ฝังตะปูลงกลางกระหม่อมตุ๊กตาดิน แล้วเอาไปฝังไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ในป่า แม่ผมรอดครับ แต่หลังจากนั้นความจำเธอขาดหายไปหลายช่วง และไม่เคยพูดถึงบ้านเกิดอีกเลย ส่วนผมน่ะฝันเห็นนางเทียมอยู่หลายปี ฝันว่าเธอยืนอยู่กลางป่าเปลือยกายกินอะไรบางอย่างในมือ หัวเราะเบาๆแล้วพูดว่า ข้าไม่ได้ต้องการแค่แม่เอง วันหนึ่งเองจะกลับมาเอง ยายจันคือคนที่พาผมมาหาหลวงตา แกบอกว่ามันจะไม่ไปไหน มันฝากบางสิ่งไว้ที่แม่ ถึงหายแม่ก็ไม่เหมือนเดิม ตัวอะไรหรือผีป่าตนไหนกันที่ผมเจอแล้วทำกับแม่ผมแบบนี้ ยายจันเล่าต่อว่าตำนานนางเทียมเป็นหญิงสาวคนหนึ่งชื่อเทียม อาศัยอยู่ในหมู่บ้านชายป่า เธอเป็นหญิงงามหน้าตาคมเข้ม ผิวคล้ำแบบสาวพื้นถิ่น มีเสน่ห์เย้ายวนทั้งชายและหญิง เทียมเป็นหมอตำแยและหมอสมุนไพรประจำหมู่บ้าน มีความรู้ด้านพืชป่าหายากอย่างลึกซึ้ง มีเสียงร่ำลือว่าเธอรู้วิชาผูกใจและหุงน้ำมันพรายที่ได้มาจากการถ่ายทอดของพ่อครูผีป่าซึ่งเป็นวิญญาณในป่าลึก ในยุคนั้นใครป่วยไข้ผีเข้าหรือแทงลูก หรือแม้แต่เด็กมีผื่นพิษก็ล้วนพาไปหาแม่นางเทียมเพื่อให้เข้าทรงและเป่าเสนียด แต่เบื้องหลังของนางเทียมกลับไม่ใช่การช่วยเหลือคนเพียงอย่างเดียว นางเทียมไม่ได้ใช้แค่สมุนไพรแต่ทำพิธีแลกเปลี่ยนกับวิญญาณผีป่าที่ชื่อพ่อครูอีเกง ซึ่งเป็นผีร้ายชนิดหนึ่ง เชื่อกันว่าเป็นผีที่ชอบกินตับคน และหลงรักหญิงสาวที่ถวายเลือดบริสุทธิ์ให้มัน เทียมรับใช้ผีตนนี้ และเพื่อให้ตนเองมีอำนาจรักษาคน เธอต้องถ่ายทอดชีวิตจากคนไข้บางคนไปให้มันเป็นระยะ ทุกครั้งที่นางเทียมเป่าให้คนไข้แท้จริงคือการผูกวิญญาณคนไข้ไว้กับพ่อครู หากคนคนนั้นไม่แข็งแรงพอ วิญญาณจะเริ่มออกจากร่างในคืนถัดไป และตายในไม่กี่วัน โดยในหมู่บ้านจะเข้าใจว่าโรคมันแรง ทั้งที่ความจริงแล้วคือคนที่ถูกเลือกไปสังเวย เทียมจึงอยู่ได้ยืนยาวทั้งที่คนในรุ่นเดียวกันตายไปหมดแล้ว จนวันหนึ่งเรื่องแดงเพราะเด็กสาวในหมู่บ้านหายไป2 คน ทุกคนสงสัยเลยแห่กันไปค้นกระท่อมกลางป่า ก็พบกระดูกซุกในโอ่งฝังอยู่ใต้แท่นบูชา มีเศษตับสดๆที่ยังอุ่นอยู่ แม้เธอปฏิเสธแต่สุดท้ายคนในหมู่บ้านก็ลงขันไล่เธอออกจากหมู่บ้าน ไม่มีใครรู้ว่าเทียมไม่ได้ไปไหน เธอเข้าไปลึกในป่าตั้งกระท่อมใหม่และเชื่อมวิญญาณเข้ากับพ่อครูอีเก้งอย่างสมบูรณ์กลายเป็นนางทรงกึ่งผี ที่ทั้งเป็นมนุษย์และไม่ใช่ในเวลาเดียวกัน นางเทียมจึงอยู่แบบไม่แก่ไม่ตายเพราะข้ามภพไปแล้ว วิญญาณของเธออยู่กึ่งกลางระหว่างโลกคนกับโลกวิญญาณ หลายปีต่อมาใครหลงป่าแล้วบังเอิญเข้าไปใกล้เขตของเธอจะได้ยินเสียงผู้หญิงฟ้อนรำในเงามืด มีเสียงแคนไกลๆทั้งที่ไม่มีคนเป่า และกลิ่นสมุนไพรไหม้หอมแปลกประหลาดลอยมาในอากาศ แม่นางเทียมตายไปนานแล้ววิญญาณของเธอไม่เคยไปผุดไปเกิด เพราะวิญญาณติดอยู่กับบ่วงอาถรรพ์ที่ตัวเองผูกไว้ ยิ่งมีคนกลับไปหาเธอเพื่อรักษาโรคเธอก็ยิ่งกลับมาแรงเพราะถือว่ายังมีผู้ศรัทธาอยู่ นางเทียมจึงยังวนเวียนอยู่ที่กระท่อมหลังเดิม แต่ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่ามันอยู่ตรงไหน บางคนเดินเข้าไปเจอแต่ป่าร้าง บางคนเจอเถาวัลย์พันแน่นแต่บางคนหายไปเลยเหมือนไม่เคยเกิดมา ถึงตอนนี้เรื่องเล่าเกี่ยวกับนางเทียมยังถูกเล่าผ่านคนเฒ่าคนแก่ตามบ้านป่า โดยเฉพาะในฤดูฝน ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นช่วงที่ผีป่าเดินทางและวิญญาณหิวมากที่สุด หากฝันเห็นผู้หญิงผมยาวฟ้อนอยู่กลางป่า ห้ามหันหลังกลับเด็ดขาดเพราะเธอกำลังเลือกผู้สืบทอดใหม่ พอฟังมาถึงตรงนี้ผมก็พอจะประติดประต่อเรื่องได้ แล้วยายรู้จักแม่ผมตอนไหน ตอนที่เริ่มไปรักษาเลยไหม เพราะผมถามยายจันเงียบไปสีหน้าไม่ค่อยดีเหมือนไม่อยากจะพูดถึงมัน ยายเป็นคนพาแม่เองไปรักษาเอง ตอนนั้นแม่เองป่วยหนัก รู้ทั้งรู้ว่านางเทียมมันไม่ใช่คนปกติ แต่ก็คิดว่าให้มันไปอยู่ไกลบ้านก็น่าจะพ้นแล้ว ขอแค่แม่เองรอดก็พอ แม่ถึงไม่เคยพาผมมาเยี่ยมบ้านเกิดเลย และเพราะแบบนี้ล่ะมั้งแม่ถึงต้องกลับมาในที่สุด เพราะตอนสาวๆแม่เคยทำสัญญากับนางเทียมเอาไว้ การเจ็บป่วยของแม่อาจไม่ใช่แค่โรคทางกาย แต่มันคือคำสัญญาที่กำลังจะครบกำหนด กลับบ้านเรากันเถอะโลก มือแม่จับที่แขนผมมันเย็นจนผิดสังเกต แต่แทนที่แม่จะจูงมือผมไปที่รถกลับจูงมือผมไปทางป่า แม่รถเราอยู่ทางนี้ อยู่ๆผมก็นึกถึงคำที่ยายจันเคยบอกไว้ว่า มันจะไม่ไปไหน มันฝากบางสิ่งไว้ที่แม่ ถึงหายแม่ก็จะไม่เหมือนเดิม แม่ บ้านเชษกับแม่อยู่ที่ไหน ผมแกล้งถามแม่เล่นๆแต่น้ำเสียงกับสายตาที่แม่หันมาหาผมทั้งรอยยิ้มทำเอาผมขนลุกไปทั้งตัว แล้วอยากให้เป็นที่ไหนล่ะ ความจริงจากวันนั้นจนถึงวันนี้ วันที่เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นกับผมและแม่ บางอย่างผมก็ยังหาคำตอบมิได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรับรู้ได้คือ แม่ไม่เคยเหมือนเดิมนับตั้งแต่นั้นมา เหมือนกับว่าแม่ยังมีบางอย่างอยู่ในตัว มันทำให้แม่แข็งแรงอย่างไม่น่าเชื่อ ใจลึกๆผมก็ยังคิดตลอดว่า ไม่รู้ว่าเขาจะมาทวงสัญญาหรือเอามันคืนจากชีวิตเราสองแม่ลูกตอนไหน หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง